เมื่อเราทุ่มเท เมื่อเราลงทุนให้กับชีวิต ลงทุนให้กับตัวเอง เราก็จะไม่มีข้อแม้ก็จะไม่มีข้อต่อรองกับตัวเอง ความสำเร็จมันเป็นศิลปะ เจตจำนงของมนุษย์ทุกคน เป็นวิธีคิด เป็นวิธีการ แล้วมันจะจบลงด้วยการลงมือทำเพื่อรับผลลัพธ์ที่เราปรารถนา วิชาโค้ชที่ผมถ่ายทอดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย เป็นวิชาที่ว่าด้วยความสำเร็จของมนุษย์ทุกคนที่ต้องการ ประสบการณ์หรือผลลัพธ์ที่ปรารถนา เริ่มต้นจากการหาวิธีคิด ค้นพบวิธีการที่ถูกต้อง ค้นพบกระบวนการของการใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งนั่นหมายถึงการ ถอดรหัสลับของตัวเอง เราใช้หัวใจมาทำงาน มันเป็นความรู้สึก ที่เราจะต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบในชีวิต ไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตเราได้ดีเท่ากับตัวเรา และที่สำคัญก็คือเราจะต้องเปิดสวิตช์ตัวเองให้เต็มไปด้วยพลังของความ กระตือรือร้นของความรู้สึกเชิงบวก ความรู้สึกที่เป็นพลังของสติปัญญา จะค่อยๆ ทำให้เรามี จิตวิญญาณที่จะเอาชนะบททดสอบ เอาชนะข้อจำกัดของโลกใบนี้ ไม่ว่ามันจะเป็นข้อจำกัดแบบไหนก็ตาม ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันเป็นศิลปะ มันเป็นพลังงาน ที่เราจะต้องโฟกัสเหมือนเรื่องธรรมดา ทุกคนต้องเจอกับ บททดสอบของชีวิต ที่เข้าใจ กฎแห่งแรงดึงดูด ทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ มันกำลังสนับสนุน กำลังส่งเสริมคุณ กำลังท้าทายคุณ ให้บทเรียนกับคุณ กำลัง เรียกร้องให้คุณพุ่งทะยานไปข้างหน้า ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัด คุณแค่ เผชิญกับมัน ด้วยสติ ปัญญา ด้วยความรู้สึกตัว ด้วยความรู้สึกสงบ คนที่ จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ก็คือมุ่งมั่น เข้มแข็ง และเอาใจใส่กับชีวิต โฟกัสกับความสำเร็จ โฟกัสกับสิ่งที่ดีๆในชีวิต แล้วเราก็จะพบกับสิ่งที่สุดยอดที่สุด เราจะต้องไว้วางใจตัวเอง เราจะต้องรู้สึกดีกับชีวิต อยู่ใน flow life flow ชีวิตที่มันไหลลื่นไปตามกระแส ที่เราจะต้องเป็นผู้กำกับ เป็นนักแสดง เป็นคนเขียนบท และเป็นคนรับผลลัพธ์ของการแสดงนั้นจากการมาเรียนรู้ชีวิตที่เราเรียกว่า spiritual experience ประสบการณ์ที่ทำให้เราค้นพบชีวิตที่มันเหนือกว่า ดังนั้นการโค้ชส่วนตัวหรือการจูนจิต หรือการเข้ามาเรียนสุดยอดวิชาโค้ชที่ผมกำลัง ถ่ายทอดกระบวนการนี้โดยตรงจาก The Universe การตั้งรหัสลับของความสำเร็จที่ไม่มี limit ความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัด ต้นตั้งแต่วินาทีนี้เราจะพบกับความสำเร็จแบบไม่มีขีดจำกัด อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าผ่อนผันตัวเอง อย่าทำตัวเป็นคนขี้ขลาด อย่าใช้ชีวิตแบบคนยอมจำนน ใช้ชีวิตแบบคนไม่เหลืออะไรเลย แม้กระทั่งความเชื่อที่จะกลับมารักและศรัทธากับตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเข้าถึงกระบวนการที่เรียกว่า New Algorithm วิธีคิดใหม่ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะใช้ชีวิตแบบ Supernatural สุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่อยู่ในคลื่นความถี่บวก ใช้ชีวิต ในแบบของคนที่คู่ควร